สวัสดีครับผม MaxX การันตีวันนี้นะครับ มีเต็นท์เข้ามาหนึ่งหลังนะครับ สภาพเกิน เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวพาโนรามานะครับ ไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อายุอานามก็ใช้ประมาณ หก เดือนนะครับ กางไม่กี่ครั้งลูกค้าเอามาอัพรุ่นนะครับ เป็นหลังคาแข็ง ก็เลยเรามาตรวจสอบสภาพแล้วนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะกางให้ดูนะครับ โอเค กางเลย นี่ครับ พื้นเพินยังกริบอยู่เลยนะฮะ นี่ก่อนหน้านี้เราได้เช็คซีลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ บันไดก็ยังสภาพเนี้ยบอยู่ นะครับ ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะลองกางให้ดู อุปกรณ์ครบนะครับ เต็นท์หลังคาสีเขียวนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ พาโนรามานะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาเต็นท์สภาพดีราคาเบาๆ นี่นะครับ กางเสร็จแล้วนะครับ สภาพนะครับ สมบูรณ์นะครับ มาก ดูเหมือนใหม่นะครับ นี่ครับ ไปดูภายในนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างยังกริบ ซีลเซินนี่เราตรวจแล้วนะครับ สภาพยังใช้ได้อีกนานนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าทาง MaxX เนี่ยเรารับประกันตะเข็บตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อไปสบายใจได้ มีตำหนิตรงไหนนะครับ อ่า มีนิดนึงครับผม นี่ครับ ตรงทางขึ้นนะครับ มีรอย เอ่อ มีการซ่อมมุ้งไปหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ แต่ว่าได้รับการซ่อมบำรุงเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกอย่าง ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สภาพ มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ภาพรวมนะครับ สีเสือยังไม่มีซีดนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเก็บไว้ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองติดต่อทักทายกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ